เอาไปถ่าย
แต่ว่าเขาเก็บไปแล้วว่า สัมภาษณ์พี่เขา
นี่พอมาข้างบนไป ครับ แล้วก็ไอ้เส้นที่ขาดเป็นคอผมมา
มึงไม่โฟกัสหน้ามึงเลือกจุดเดียวอ่ะ เดี๋ยวให้เอ็มไปถ่าย
เอ็มไปถ่ายของที่หน้าพี่เขาดิ เหตุการณ์ให้ผมฟัง
ก็ขับรถมาตอนตีห้าจะไปทำงานนะครับ มาถึงช่วงเนี้ย
ครับ
มันก็มาเหมือนมีอะไรมีเหมือนมีอะไรมาพาดคอผมอ่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เบรกไม่อยู่แล้วก็ลากไปถึงตรงโน้นมันขาดพอดีเสื้อไอ้ ก็เลยหยุด แล้วถึงผมเรามาหยุดมาดูนี่นี่ว่าคอผมมันมัน มัน มันไหม้อ่ะ เสื้อไอ้ผ้าที่มัดคอพันคออยู่อ่ะมันไหม้
ครับ
ก็เลยมาดูนะว่าเอาเอามันเป็นสายโทรศัพท์นี่หว่า
สายโทรศัพท์
เลยมาดูมาดูอีกทีก็ มีเส้นอื่นๆอ่ะห้อยอยู่ตรงนี้ด้วย
ตอนนั้นมันห้อยลงมา ยาวไหมครับหย่อนเยอะไหมหลายหลายเส้นไหม
ตอนนั้นผมไม่เห็นเลย
ตอนแรกไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับจนมาพาดคอแล้วถึงเห็นถึงรู้
แล้วพี่บาดเจ็บยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นเป็นเป็นรอยรอยมันถูอ่ะสายมันถูอ่ะ
ครับ
เยอะไหมครับ ก็เนี่ยผมถ่ายรูปไว้อยู่
ทางแพทย์บอกว่าไงบ้างครับเป็นไงบ้างอาการ
มันไหม้ครับมันเป็นรอย
อยากฝากถึงครับ เราอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
คืออยากให้เขา คอยคอยดูคอยซ่อมบำรุงสายของเขาให้ดีหน่อย
ครับ
จะได้ไม่ต้องแบบจะได้ไม่โดนคนอื่นเขาอีกอ่ะ
อืม
คือ ดีอ่ะตอนเนี้ยที่ที่ที่คอไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรมากกว่านี้มันมันจะลำลำบาก
หลังจากที่เราได้รับบาดเจ็บประสบอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยครับมีใครเข้ามาพูดคุยหรือจะเยียวยาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเราบ้างไหมครับ
ยังยังไม่มีครับ
ยังไม่มียังไม่มีใครติดต่อมาเลย
ครับผม
เราได้ไปแจ้งอะไรกับใครไหมครับว่าสายตรงนี้ห้อยระยงระยางอะไร
ยังครับยัง
ยัง
ก็มีแค่ฝากเพื่อนๆนี่แหละบอกเผื่อมีใครจะ กระจายข่าวได้ไงครับเพราะผมก็ไม่เล่น เฟซบุ๊ก ไม่เล่นอะไร
ให้แก้ไข
ครับผม